ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวไก่พาทำเนาะ มื้อนี้บ่าวไก่พาทอดปลาทู อาหารยามมื้อเช้า อาหารยามมื้อเช้า ตอนนี้ทอดแล้วแล้ว กินกับแจ่วปลาแดก กินกับแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกก็ตำเองเนาะ แจ่วปลาแดก กินกับทอดปลาทูมื้อนี้ อาหารยามมื้อเช้า ใกล้สิสุกแล้วล่ะ แจ่วปลาแดกแซ่บๆ เนาะ ใส่น้ำจิ้มหวาน ปลาทู